สวัสดีครับอยู่กับช่องเสกสรรรถแห่ภูสิทธิ์ครับผม วันนี้พามาอัปเดตนะครับการวางตู้เสียงกลางสไลด์ครับ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยครับ นี่ครับ เสียงกลางสไลด์ครับ ใส่5ใบนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น mid low ครับฝั่งนี้ก็จะเป็น mid high ครับผม นี่ครับ ตอนนี้ช่างกำลังเร่งครับ เพราะว่าจะเสร็จทางนี้ก็จะต้องไปที่ชัยภูมิครับไปโกดังเอกซาวครับ อันนี้เป็นตู้เสียงกลาง สไลด์นะครับตอนนี้ เก็บไว้อยู่ข้างในนะครับยังไม่ได้สไลด์ออกมานะครับ ตอนนี้เวทีเราก็เปิดเรียบร้อยครับพร้อมทำสีนะครับ ทำสีรองพื้นนะครับ นี่ครับ ในเวทีก็เปิดได้5 เมตร 50ครับ ความสูงจากพื้นมาหานี่ก็ประมาณ80เซนหรือ90เซนได้ครับ นี่ครับจากพื้นนะครับเนี่ยจากพื้นข้างล่างนะครับจากพื้นล่างมาหา พื้นเวทีนี่ก็ประมาณ90เซนครับหรือว่า1 เมตรนะครับประมาณนี้ ตอนนี้ก็ช่างกำลังเจียเก็บ รายละเอียดครับจะได้ รองพื้นนะครับ สีเทาข้างในก็จะทำสีดำนะครับ ตอนนี้เรารอขึ้นไม้อัดครับ เดี๋ยวให้ช่างเก็บงานรายละเอียดเรียบร้อยครับแล้วก็ขึ้นไม้อัด ไม้อัดเราก็ซื้อมาเรียบร้อยครับนี่ ตราภูเขาเทนะครับ ตัวนี้ลองยิงสีดูครับ ลองดูครับแต่ยังไม่ได้เอาจริงครับเดี๋ยวขัดใหม่ครับ นี่ครับผม นี่มาดูช่างครับ ต้องตัวซีหนีบไว้ครับเพราะว่า เป็นเหล็กแผ่นครับ นี่ครับเวทีครับ ตอนนี้ก็จะเป็นตู้หมุนนะครับหมุนออกมานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นเวทีครับ พอฝั่งข้างหน้านั้นก็จะเป็นตู้เสียงกลางสไลด์นะครับมีเบส แถวหน้านะครับหันออกมาเหมือนกันนะครับ ตู้หมุนหน้านะครับ แล้วก็เสียงกลางสไลด์หน้าครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราขัดสีออกแล้วเรียบร้อยครับ ตัวนี้คือ กระบอกไฮดรอลิกนะครับ กระบอกไฮดรอลิกครับผม ใช้ทั้งหมดนะครับ ใช้เวที4ตัวนะครับแล้วก็ ตู้สไลด์1ตู้หมุนหลัง1ตู้หมุนหน้า1ครับ แล้วก็มี กระบอกไฮดรอลิกนะครับอันสั้นครับนี่ตัวนี้ครับ ตัวนี้ใช้กับ หมวกนะครับใช้หมวกเวทีเปิดหมวกครับผม ไม่ใช่เวทีเปิดหมวกนะพูดผิดนะครับขอโทษด้วยครับ หมวกนะครับหมวกข้างหน้านะครับใช้ไฮดรอลิกดันเลยนะครับ ตอนนี้กำลังไล่เก็บนะครับรายละเอียดนะครับกำลังไล่เก็บรายละเอียดอยู่ครับตอนนี้กำลังเร่งงานนะครับ ก็งานที่รับไว้ครับก็ ติดต่อสอบถาม ได้ครับ24 ชั่วโมงครับผม งานใหม่งานเก่าครับสอบถามได้นะครับ ขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านนะครับที่ติดต่อนะครับเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม นี่ครับกระบอกครับ กระบอกที่ กระบอกใหม่นะครับแต่ผมอยากได้เป็นสีอื่นนะครับอันนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ผมอยากได้สีอื่นผมก็เลยขัดออกใหม่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระบอกหมุนตู้หลังครับ โอเคครับ ฝาก ติดตามช่องเสียสัน ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวจะมีคลิปอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ครับผมสวัสดีครับ